ขอกำลังใจพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีในวันนี้ฮะช่วยสร้างบรรยากาศแล้วก็สร้างสีสันสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยกันนะครับเปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วก็โยกขึ้นสูงๆได้ไหมฮะขอแสงทั้งหนึ่งดวงครับผม
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
เติมแสงให้พวกเข้าเลยวะครับ ยกสูงๆครับ
ชาติไหน ก็รอ
ขอแสงพละหนึ่งดวงเติมพลังให้กับพวกเราได้ไหมครับ ใครมีแสงขอให้สมหวังกับความรักขอให้ได้พบกับความรักที่ดีครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับช่วยยกสูงๆได้ไหมครับใครมีแสงในมือขอให้รวยนะฮะผู้ใดบ่มีแสงขอให้ผิดกันกับผัวเด้อ
นี่ สำหรับใครที่โสดในค่ำคืนนี้ขอให้ได้เจอเนื้อคู่นะคะ
สวยไหม ปรบมือ ขอบพระคุณมาก